สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษามือไทยวันละคำ ตอน งานเลี้ยง เชิญชมได้เลยครับ หลังจากที่ได้ชมการแสดงไปแล้ว ตอนนี้เรามาทบทวนภาษามือกันอีกครั้ง ได้ชมการแสดงไปแล้ว คนหูหนวกมักจะชอบงานเลี้ยง เช่น งานวันเกิดและงานสังสรรค์ต่างๆ คงจำกันได้นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ